เฮ้ยหอบเก็บเสื้อพุกเสื้อนะเอาหาเธอหนึ่งแลยนี่ได้มาบ้างมาโตเป็นเป็นเลยนะนี่คนเดี๋ยวเขาเสียงอ้อเขาเบิงนะ่งเนอะเขาจกเอาเมื่อกี้นะอาขมมือขมมือ สบายดีทุกท่านที่ติดตามเลยครับส้มวันนี้นี่เอาออกมาหายนะออกมาหายเลยกาวาสี亚มโกอามโกะอะไสิมีโอกาสก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายเฮ้อพอแม่พี่น้องได้เบิ้งนะแต่สิเป็นอะไก็ติดตามเป็นกำกันได้พี่น้องอเอา,าสิภาพไปเบิงนะ้งน,นะ้ป่าในาาลายปนะ่าปลาซิวคาลลาย ลอยลารีลารีอยู่ฟ้าซิลป่าหน้าป่าตัวนั้นปลาขาวตรงนี้นะน,น,นี่อยู่กกบอ่อนน่ กกมะกอเนี่ยมันอยู่ฟ้าห้วยทั้งพุนะ่นเลยอยู่ทางฟ้าทั้งนะั้นก่อไม้สั้างค่ำทั้งมันประเทศลาวนี่เอิ้นไม้สังค่ำนะอยู่ไทยจักรขาเสืเอิ้นไม้ยังนั่นนี่ทอป่านะเป็นมู่เป็นมู่มอยู่บนนั้นนะนะบนเตอาหะไม้เอาโองมาเซิญนะเอาโองปลาซิวมาเซิญนะั่นเนาะได้แลนะ้วนี่ ปลาแลนเป็นมุ่งเป็นมุ่ง หอยเป็นหอยสายน้อยนะหอยนแถวบ้านคอยเอิยเอินหอยพกักคำพูหอยตัวหอยพกักคำพูหอยพักอีเลิศนะการปา่ากลางคึืนนี้น่าจะได้นะเพราะว่าน้ำมันพอดีการเลยป่าน่าจะขึ้นมาดิ้นน้ำไหลนะ เต้บไก่น้อยเนี่ยเนาะออหลยปนเฮตับไกลน้อยพี่น้องกลังอ้อเลยอยู่พุนนะเ มะนีนี่กินได้ได้บ้านคอยนี่เอ,อินมาลองแลีงนะ้ำมะนี่ไม่ละมามันสุกนะมันสิเป็นสีเหลืองนะ้ำมะนี่เลยกินกับหวานไนดะ้มานี่อร่อรสชาติแบบหวานๆส้มๆได้ไดนะไดเลยนะนะโพนาสุกเลยครับที่เอาลงมาครัเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อนี่โพนาสุกเลยมะสุกมัน โอ้เป็นแมงับพี่น้องนี่เป็นแมงกลิ่น,น,นว่าได้ฉันตัวนี้เป็นแมงมีมาสุกมากเดียวน้องพี่น้องต้นมะนี่ก็ขายขาต้นมะแนงอะนะต้นมะนี่โอ้มีหางหนูพี่น้อง นี่คีย์เยอะเยจอดลงบ้างก่อนนี่ฮังหนูแล้วทุกคนหนูออกมาแล้วนะโหล็อปรออยู่นี่นี่นี่เฮาแล้วเฮาแล้วมันตูดออกมาเลยนี่เลยเออมีหนูอยู่พี่นอง หนูยุโกนกระป้งไม้นี่เอาบ่ได้แล้วเอาเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวสิฟันลงนะ้มันสิออกมากอีกบนาะมันน่าจะมีลกมันะนะทุกคน มันมีลูกมันอะมันบอ่อมาในหนูอยู่ฮันเดี๋ยวสิบักลงมากก่อนเนะาะบักลงมาเบิ้งหาวิธีเอาก่อนพี่น้องเอามันในเลือกก่อนอนี่ก็ อย่าบักลงมาพัดอย่าไหลมันบิดท่านนะอย่ามันตูดอ๋อไหลมันบุบท่านได้มาใครได้เอาหมามาลัดน้ำนี้บ่มีหมาหัล็อกมาเลยพี่น้องหัล็อกล็อกอยู่หนูหนูหรือกแตวเน้ยบางโอ้ยบางบากพี่น้องบ่เมนหนูบาง โอ้ด oh, ีนี này, ่นี่เห็นคักแท้เดี๋ยวอาสีส้มกองเฮาเบิ่งนะมันมันโตเตเวศนรือมันบ่เห็นเี๋นี่มันโตเตเวศนรือมันบ่เห็นเนาะนี่โหลอคักปุ๊บอ๋อเข้าแล้วเฮาแล้วเฮาแล้วบ้างบ้างพี่น้องลงก้นมันสีบุตรตัวน้อาเลยบ่านเดี๋ยว บ้างสมพอมันยังโบอ้อะนะสมพอมันยังบโบตูนอ้อกลางเว้นกลางคืนเนี่ยมันเจิดไปแล้วเจ็ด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 ครับผม เป็นห่างแต่เ่ราะไม่เป็นโกรดนะจ๊ะเนี่ยมันเจาะเข้าไปแล้วเอ็ดห่างอยู่นะท่านนะเนาะไปตัดเอาไม้มาใกล้ขึ้นไปเจาะเอาอยู่เทิงพอเลยนะเพราะว่าเขาบักลงมาพัดยันมันไปนะยามบ่ท่านมันมันฮอดแค่ดินเลยนะท่านทีไปตัดเอาไม้มาขึ้นไปเจาะเอาอยู่เทิงเลย รักอ้อแล้วก็ไปจักพี่น้องรักอ้อตอนเข้ไปจัดใหม่นี่บ่ได้อยูว่วะนี่กายลงเสื้อย่ันลุมโอ้ยโอ้ยโอ้ย มันนี้สีไต่ขึ้นลงเบิ่งเนาะมันสีบลมบ่ใบไหมตัวไหมสั้นพ่อพี่น้องยังมีถึงมั้งน่าหูกระป้องอยู่บนโกนมัน้เอาตัดไหมสั้นพุทธเดี๋ยวสิเอาลำไหมมา้ห่างมาแล้วนี่ห่างาล้ว ห้างบ้างพี่น้องแต่มันยูเนอร์นี่แหละแม่มนันไม้กับบอดี้เป๊นเลยนะนี่เสียงยันตามตันระิดอีกนะเดี๋ยวนี้นะน้ำนักกลายยันตาตาไม้ลิดวิธีไม่นะบัน,นี้พี่น้องฮอสีลงไปเอาโฟดนะขึ้นมาอาัดนั่นปาโกนมันไว เลยบักลงมนะนะันนั้นลงเอาโฟดให้มาอาัดาปลากโกนมันได้แล,นะล้วนะยลงไปเอาโฟดก่อนตอนนี้นะนเอาสีเอาโฟดเพ้่ไปตันหุ้งมันไว้ก่อนนะ

ตกกองไหม่พี่น้องตายไม่เตะไม่ฮักนะโบบเลยหมายตัวเฮาหึน,เ,นเกือบเปม็นตกถือต่อไหมได้ลำไม้มาเลยบ่นตกกินี่โบบฮักเลยกีนี 方便，方便、嗯。嗯嗯 เอาสีจกเอาเลยนะเพราะว่ามันจะต่นอ้เมื่อกี้เนะ ได้มาแล้วนี่ตัวบ้างอยู่ในมือเขานี่แหละตอนนี้ บ้างมาโตเป็นเป็นเลยนะนี่คนเดีฮ้าเสียอ้อเขาเบิงนะ้งเด้อเฮาจกเอาเมื่อกี้นะที่แรกว่าสีเอาโฟดขึ้นไปอัดแต่ว่ามันใต้หึนเิงๆพวยามันตโตดอ้อนะเฮาก็เลยจกเอาเลยนี่อยู่ในมือเฮาแล้วตอนนี้เฮาสิแกอ้อเขาเบิ้งเลยนะดีดีด,ดีบ้างโตเป็นเป็นเลยนะนี่โจกเอาเมื่อกี้ โอ้นี่ว่างตัวเป็นๆเ,เลยพี่น้องนี่อุ๊ย ขบมือขอบมืออ๋ขอขบมือเฮ้าพี่นออ้องเดี๋ยวเาบอกเฮ้าซ็ตานี่เลือนออกค่ับ บ้างนีนยะได้จะได้โตเป็นเป็นของมันกรรมเห็นทำมันป้านี่มันครบมือเนี่เจ็บเลยบ้างในตัวผู้น้องบ้างในแล้วเสียมือเลงเอาเลงลองบ้งนี่สวยงามเลยเสียมือเลงนะ คักเลยแบบนี้คิดว่าหนูนะทำอินเอาบ้างขึ้นไปเ้อทงแยง,งป้าอายุเท่งก่อนนะ แล้วยังลบลงมาเอามาก่ออีนะ่ะเพราะว่าเอาบ่มีบอนเซอร์นะตอนนี้ก็เอาก็ซื้อทังสีไ้นะบ่มีอย่าง,งนี้เดี๋ยวมาแต่เอามาก่อจังเอาซื้อทังสีไว้ทางข้าวสารนะซเซาบ่มีกระถังเซา chỗ hú lên rồi này. Đây sẽ phải hà máy mà tình vậy Từng hòn mới lên nè thì nó Lúc mà ảo mà cò to quá bà này Để Về kinh quá Kinh gặp, vô hôi lên nè Bố mình làm sao này, này. À. เอาสิเก็บเอาห้างมันพร้อมนะเอาเมื่อไว้เอ็ดบอมมันยู่นะบันเฮาเลงมันเ,เมื่อปลาไว้ให้มันยู่เก็บเอาห้างมันเมื่อพร้อมตอนนี้ห้ากัน มาฮอดกกมาก่อเลยนะั้นสิงกะเล่นห้องเซลเยมันน่าจะมากินนะกะเล่นมือเสากับกระไนเฮาได้บอนีน่กะไนเฮามากินนน่นก็ฮอกระไนเฮามากินมาก่อนี่นะกกมาก็อยู่กลางเล่าเนี่ยนะเอากะมาฮอดเตอร์กกมนะันหากเก็บเอาลองบ้งมันแตะมานแล้วนะ่ยู่เถงกัน ปุ่มปุ่มบธันที่แตกก้ก็มีเท่าไหร่ฮัมโบดิออกมาใหม่แม่นมานหาเก็บเอามันแตะมันตกลงมากมาเลยบ่เออดิกไก่อน ินบว่วยแลวเบิ้งนี้พี่น้องเบิองบอลน,นูนูเกียดอย่บอลน,นูกินกองสลานหอนจนเก้ง,งพี่น้องนูกิน แก็บเสื้อพูกเสืส้นอน่ะเขาหาเธอหนึ่งแหละนี่อ้ตั๊นุกเตะม,มากินด้านมันนะคุเริ่มมม่งไปนะด้านมันไปพวกพวกจนเริ่มนะโมเทมวันนี้นะมันมากินนะจนเป็นล้านไปล้านาน,นุล้านกเตะ เอากระแล็บมาซื้อนี่นะได้กลิ่นย้อนได้หนินะเพราะมันมาจับจิเลยพี่น้องหนูก็แตนเนาะกลิ่นล่านเลยบนเกอกกับพุ่นอยู่แต่มันกินแล้วนะเอากระแล็บมาซื้อนี่ถือแน่นอนนี่นี่มะก่อทั้งหมดบน,น จู่ที่มันโจดนั่นโจนนั่นนี่มันล่นมากกลางเว่นกลางคืนมามากิกนกลางคืนมื้อเสาร์มามากินกอบ่อน มันเก็บเอามากินอยู่พีได้นี่เป็นล้านเป็นกรุ๊กกระเลนเอากระเล็บมาซื้อเลยยังสีขึ้นเอากระเล็บอยูเ่เฮงลงมาซื้อนะครับซื้อลองเบังบอนูนันะ้นจนควัดหู้อยู่กับบ้อนนั้นน,น่ะมันเอ็ดหู้อยู่กับบ้อนเลยมันเอ็ดหู้อยู่กับบ้อนนี้เลย เป็นมดมามากินเห็นไหมเห็นแต่เปิกก้อมาก่อทั้งหมดแถวๆนะี้ตัวนี้มันเต้นนะม,มันก็ปากเจ็บเลย โอ้เอาบ่ได้เด้อพี่น้องหม้อใหญ่แท้ๆป๊าตะบ่นแต่เอาะหนู่บ่เอาบ่นเนาะแต่เอาะตะผูบ่นนี่ หนึ่งสองส่ห้าหนูเอาไปกิมมนนะบอเต็มกำเต็มกำแล้พี่น้องกำกระตกเลยมาก่อนนี่ คือตอนที่ห้าเก็บนี่ก็มันก็ตกลงมาปอกแป๊กเลยนี่ตอนที่เ้าเก็บนี่มันสิตกลงมาน้ำตลอดนะดกแทนงานนี้ดกกว่ามูงานนี้ก็หักลงคือสีเมนมันกงมาก่อมันมาก่อมันดกพุนะนะแล้วมันก็หักลงตอนมามันยังอ้อนเพราะว่าตอนมันหักหนูแต่นี่มาเฮ็ดเบาเสเลยนะบนนี้ เอาแบดนี้เอากับพ่อเลยนะมะก,กอฮนะมะก,กอกับได้หลายพ่อสังคุนแล้วเอา,เอามือไว้ยยุ่เทงแล้วแบบนี้เราพ่อแล้วเลบ นี่แล้วก็อันนี้ก็คู่บ้างของขานะี่เอาตุกกระเจติงไว้แต่งไฮพี่นมาแต่งไฮนี่ครักเลยของเมย์ของเมย์ฮาสีเอา,ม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 ,เอาเมือคายนี่มาแต่งไฮ้ามาฮานนี่เฮากา สีได้ปิดคลิปเพลงซ้ำนี้นะแนวเลอกกัขอขอบใจที่ฮําเบิ้งฮับส้มแต่ต้นจนจบน,น,นะสำหรับคลิปนี้ก็ปิดเพลงซ้ำนี้คลิปหน้าจะมาต่อกันไหมไปก่อนคลิปนี้